บุกของห้องนี่เป็นบุกสายพันธุ์อิหยังก่อน
เป็นบุกหวานสิกินได้เทิงใบสดลำต้นแล้วก็หัวจ้ะลำต้นเราก็สิเอามาแกงกินลวกกินเฮ็ดคือตำบักหุ่งก็ได้กินสดได้จ้ะหัวมันเราก็สิเอามาเฮ็ดแกงเฮ็ดของหวานได้คือกัน
ครับ ครับ
สายพันธุ์ของเราคือบักคันปลูกประมาณ 3-4 ไร่อะจ้ะ
นี่นะครับ บุกหวานนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์บ่ครับ
แม่นจ้ะต้นพันธุ์ที่เราส่ง
การเลือกเก็บจังไดครับ
สิเอาความยาวประมาณคืบหนึ่งฝ่ามือหนึ่งของเรา
ครับนี่นะครับ อันนี้คือหนึ่งยอดหรือหนึ่งหัว
ทุกต้นสิมีหัวติดไปนำก็คือลูกค้าที่เอาไปก็มั่นใจได้เลยว่าบ่ตายเราสิตรงต้นประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ซื้อไปปุ๊บพี่ต้องปลูกยังไง
ไปฮอดปุ๊บเราสามารถลงปลูกได้เลยบ่ต้องใส่ปุ๋ยรองพื้นระยะห่างฟุตหนึ่ง 30-60 เซนปลูกแยกแยกแยกไปเขาก็สิเกิดต้นใหม่ออกมาเขาสิเกิดเป็นกอเราปลูกใส่กระถางก็ได้ปลูกต้นละกระถางกระถางไป
ครับ ครับ
หลังจากปลูกการให้น้ำรดน้ำมื้อละเทื่อจ้ะถ้ามีฝนจั่งซี้ก็ท่าฝนไปเลยช่วงหน้าฝนก็สิสำบายแหน่หลังจากนั้น15มื้อเราสามารถให้ปุ๋ยได้ให้ปุ๋ยเดือนละ2เทื่อจ้ะปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีสูตรเสมอทั่วไปได้เลยจ้ะช่วงปีแรกนี่เราก็สิปลูกไปก่อนแล้วปีที่2สิเริ่มได้กินจ้ะถ้าปลูกในร่มก็สิต้นยาวสิงามแต่ถ้าปลูกกลางแจ้งก็สิเป็นคือจั่งของเราต้นบ่ได้สูงแรงแต่ว่าหัวขนาดหัวเขาสิเท่ากัน บางคนก็ปลูกประดับข้างบ้านหน้าบ้านแฮ่งหลายปีนะต้นใหญ่เท่าขาเราจั่งซี้บุกนี่ก็คือสิขึ้นต้นไม้เรากินเฉพาะช่วงหน้าฝนจ้ะตัดต้นหนึ่งมาแกงมันก็สิมีต้นใหม่เกิดมาทดแทนกันช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งเขาก็สิขุดหัวมากินจ้ะวนกินอยู่แบบนี้เรื่อยๆจ้ะ
ครับ ของเฮานี่หลักๆนี่ก็จะเป็นการปลูกเพื่อที่จะเก็บพันธุ์ขายแม่นบ่ครับ
ใช่เน้นเก็บพันธุ์ไปก่อนแต่ว่าเป้าหมายของเราก็คืออยากปลูกให้เป็นไม้อาหารคุณลุงคุณป้าสามารถซื้อไปกินได้
ขายอันจักบาทหรอครับต้นจังซี่
ต้นละ30 บาทจ้ะ
30 บาท
แม่เราสิเฮ็ดเป็นชุดขาย10ต้น330 บาทประมาณนี้จ้ะต่อมื้อหนึ่งสิประมาณ500ถึง1,000ต้นจ้ะ
เอาสมมติ1,000 ต้นก็ได้เงิน30,000เพราะว่าต้นละ30 บาทนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
บาท <laughs> ได้ซุมื้ออีหลีบ่นี่
สลับบางมื้อห่าลางมื้อก็ได้ห่าลางมื้อก็บ่ได้จั่งซี้นะมันบ่ได้ได้ซุมื้อดอกจ้ะ
ครับ ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณ2มื้อ3มื้อจั่งซี้
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งถ้าเฉลี่ยก็สิขึ้นอยู่ประมาณ20,000ฮอด100,000ประมาณนั้น
บาท
ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์ครับ
รู้สึกมีความสุขดีเพราะว่าน้องโกเฮ็ดกับแม่มาตั้งแต่น้อยๆแล้วจ้ะก็คือมันสามารถต่อยอดได้มันก็มีความเป็นความสุขของเราได้อยู่กับเราได้อยู่กับแม่ได้อยู่บ้านจั่งซี้นะ
ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับอยู่ที่สวนบุกนะครับเป็นการปลูกบุกหวานเพื่อสร้างรายได้นะครับเดี๋ยววันนี้อยู่กับน้องโกนะครับน้องโกเป็นเจ้าของสวนบุกหวานนะครับเดี๋ยวอยู่ตามความรู้จักกับน้องนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวด้วยครับ
จ้าสวัสดีจ้าน้องโกเด้อจ้าโกโก้อริสราจุงกองหอนะคะจากสวนโกโก้ฟาร์ม
ตอนนี้เฮ็ดเองอยู่นี่ครับ
ตอนนี้สิมาขุดต้นพันธุ์บุกหวานตามออเดอร์ที่เราได้มา
อ๋อ มาเก็บบุกนะครับหรือว่าต้นพันธุ์บุกนี่นะครับ บุกหวานนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์บ่ครับ
แม่นจ้ะ
ต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์ที่เราส่ง
ที่จะเอาไปส่งมื้ออื่น
แม่น
อ๋อเดี๋ยววันนี้พี่สิมาย่างไปนำแล้วก็สิมาขอความรู้ไปนำรวมถึงสิมาเก็บซอยนำนะครับเนาะบุกของเฮานี่เป็นบุกสายพันธุ์อิหยังก่อ
เป็นบุกหวาน
บุกหวาน
ใช่ สายพันธุ์ของเราคือบักคันสิกินได้เทิงใบสดลำต้นแล้วก็หัวจ้ะไอ้ลำต้นเราก็สิเอามาแกงกินลวกกิน
ครับ อ๋อ
เอามาเฮ็ดคือตำบักหุ่งก็ได้กินสดได้จ้ะ
อ๋อ ครับ สามารถกินได้ทั้งสด
แม่น
หรือเอาไปเฮ็ดสุกก็ได้แม่นบ่ครับอ๋อ
แม่นจ้ะ หัวมันเราก็สิเอามาเฮ็ดแกงเฮ็ดของหวานได้คือกัน
ได้ทั้งหัว
เทิงหัวเทิงลำต้นเทิงใบ
ได้ทั้งต้น การเลือกเก็บจั่งใดครับ
สิเอาความยาวประมาณคืบหนึ่งฝ่ามือหนึ่งของเรา
ครับ
จ้ะ
เอาเลือกมาสักกันดูน้องโก
ประมาณนี้ก็ได้
นี่นะครับ เอาขุดออกเป็นเงาเลยบ่
แม่นจ้ะขุดเป็นเหง้า
ในเงามันนี่สิพี่หยังเนี่ยครับนี่
นี่เป็นบุกที่เราเพาะจากหัวพันธุ์
ครับ
นี่จ้ะสิมีหัวของเขา
อ๋อ ตอนนั้นทางสวนปลูกหรือน้องโกปลูกก็สิ
แม่นขยา
เอาหัวมัน
ยจากหัวพันธุ์
เป็นการผ่าเง่าหัวเห็นบ่ครับ
จ้ะ
เอาผ่าแล้วก็เอามาปลูก
แม่นจ้ะ
อ๋อหลุมหนึ่งปลูกหลายปานใดครับเนี่ย
เราสิเรียงปลูกใส่หัวเรียงมาเลย นี่เป็นแถว
อ๋อ ครับ
เอาหัวเรียงเรียงเรียง
อันที่ลูกค้าสั่งขายจั่งใดเนี่ย
นี่คือต้นหนึ่ง
นี่คือเงาหนึ่งอ๋อเงาหนึ่งก็คือชุดหนึ่งของอันหัวมันนี่แหละหัวน้อยๆนี่เห็นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
แสดงว่าอันที่เฮาได้นี่ก็อันนี้ก็สิแบ่งไปอีกแล้วคั่นแม่นบ่
แม่นเราก็สิเลือกเอาแต่ต้นใหญ่
อ๋อ
ต้นน้อยจั่งซี้เราสิเอามาปลูกใหม่จ้ะ
ครับเอาลองเลือกเบิ่งดู เอาหน่ะมาให้พี่มา เอา
นี่เราสิเอาออก ทุกหัวทุกต้นสิมีหัวติดไปนำ
ครับ
ก็คือลูกค้าที่เอาไปก็มั่นใจได้เลยว่าบ่ตายเพราะว่าพอเราปลูกต้นเขาอาจจะล้มลงแต่ว่าหัวสิอยู่ในดินอยู่จ้ะ
อืม ครับ
นี่สิเลือกปลูกจั่งซี้อันนี้คือหนึ่งต้น
หนึ่งต้น
ใช่
หนึ่งต้นก็คือนับตามมันหัวที่มันติดมานำนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่นจ้ะเราสิส่งต้นประมาณนี้ล่ะจ้ะ
มันสิมีอัน คล้ายๆหัวที่เราฝังตอนแรกนะครับติดมานำอันนี้คือหนึ่งยอดหรือหนึ่งหัวหรือหนึ่งเง่าแม่นบ่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมื้อนี้ได้จักอันแล้วครับนี่หนึ่ง
สองสาม
สองสามสี่
ได้สามอันอันนี้มันน้อยโพด
จั่งสิบ่เอา
แม่นน้อยโพดเราสิเอามาปลูกใหม่
อันนี้ก็สิปลูกไว้หม้องเก่า นี่นะครับได้สาม ขายอันจักบาทหรอครับต้นจั่งซี้
ต้นละ30 บาทจ้ะ
30 บาท
แม่นลูกค้าที่เอาไปก็มั่นใจได้เลยนี่หัวที่เราปลูกหัวที่เราผ่าปลูกแล้วก็นี่หัวใหม่เขาสิเริ่มขึ้นมา
ครับ อ๋อได้แล้วครับเงิน190 บาท เอาเก็บอีก มื้อนี้เพิ่นสั่งหลายปานใดเนี่ยของออเดอร์มื้ออื่นนี่
ตอนนี้ได้ประมาณ200-300ต้นนี่ล่ะจ้ะ
ฮะ อันนี้บ่ 200-300 ต้น
แม่น ใช่ ออเดอร์เราส่งวันหนึ่งประมาณ1,000ต้น
<laughs> มือละพันต้น
ขุดหา
มือ เดี๋ยว มือละพันต้นอันนี้บ่เอาบ่
แม่น
ได้3อันแล้วครับเอาขุดอีก997อัน
ถ้าต้นเดี่ยวๆอย่างนี้เราก็จะขุดง่าย
ถามต่อครับต้นที่บ่สามารถเอาได้หรือว่า ระยะความสูงที่บ่สมควรเอาที่ประมาณใด ง่ายกว่านี้ได้บ่
ใหญ่กว่านี้บ่ได้เพราะว่า
หรือว่าสูงสุดนี่ประมาณเท่าใด
ส่วนใหญ่เราสิส่งแบบตลาดออนไลน์จ้ะ
ครับ
ใช่แบบนี้มันจะแพ็คง่ายกว่า
ครับ
จะส่งประมาณนี้
แต่ว่าขนาดใหญ่ก็ส่งให้ได้คือกัน
อันใหญ่สิส่งเป็นลำต้นสำหรับแกงสำหรับลูกค้าคุณลุงคุณป้าที่เพิ่นอยากได้ไปซิมอยากได้ไปแกงกินว่ามันบ่คันอีหลีบ่ก็สิมีแบบนั้นอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งราคาหนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ครับแต่อันนี้ก็สิสะดวกในการเคลื่อนย้ายหรือว่าจัดส่งนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
สำหรับคนที่จะนำไปปลูกก็สิเอาแบบนี้ไปให้น่าจะดีที่สุดนะครับ
ใช่
แล้วคันน้อยล่ะเอาบ่ได้บ่จังซี่แหม
มันก็น้อยโพดขายให้เขาเจ้าแพงเนาะต้นละ30
น้อยจังซี่มันเป็นหยัง
บาทพู้นน่ะ
<laughs> เอานี่ครับอันนี้น่าจะได้นี่
อันนี้ได้อยู่
สองอันนี่
เดี๋ยวเราก็สิไปแยกทีหลังเราขุดไปจั่งซี้น่ะ เราสิไปแยกต้นน้อยออกทีหลังแล้วก็มาลงปลูกใหม่ ถ้าให้มันใหญ่
ครับ ก็คือตอนขุดนี่ก็สิขุดแบบ
ขุดไปเลย
ขุดไปก่อน
แม่นจ้ะ
จังสิไปคัดแยก
คัดแยกอีกทีหนึ่ง
อยู่ทั้งเทิงอีกเทื่อ เพราะว่าสิบ่ได้เสียเวลาในการขุดเนาะจังซี่ก็ได้ตัวคันแม่นบ่
ได้จ้ะ
เอาขุดต่อครับเอานี่ก็ได้เนี่ยครับ มื้อนี้ออเดอร์เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ออเดอร์ประมาณ200-300แล้ว
200-300
แม่นฮอดมื้ออื่นก็สิ
200-300
เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆมีซุมื้อจ้ะส่งของนี่ส่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง5
มีซุมื้อเลยบ่ครับ
วัน
เกือบซุมื้อเลยตัวคัน
เดี๋ยวสิ
เพิ่นมาจากทางใดล่ะครับ
ลูกค้าสิมาทางออนไลน์มาทางเพจจ้ะ
ซื้อผ่านเพจ
ใช่
ครับ
นี่แหละแล้วก็จะส่งประมาณนี้
ปกติก็สิมีคนมาขุดซอยกันหลายๆคนเนาะ
แม่นสิมีป้าๆเพิ่นมาขุด
จัง ครับจังซี่เนาะครับ
เราก็สิมีฝ่ายขุดฝ่ายแยก
แผนกขุดเนาะครับทั้งขุดทั้งอัน
ถอนหญ้า
ถอนหญ้ากำลังเฮ็ดอยู่อันนี้เป็นเจ้าของที่นี่บัดนี้สมมติพี่ซื้อไปปุ๊บหรือว่าพี่เป็นลูกค้าเนี่ยพี่ซื้อไปปลูกพี่ต้องปลูกอย่างไร
วิธีปลูกก็คือพอไปฮอดปุ๊บเราสามารถลงปลูกได้เลย
ครับสาธิตการปลูกนี่รุมมองนี้เลยนี่
ขุดหลุมเราปลูกได้เลยจ้ะ
ครับ
เรา
สมมติเอาสิขุดมองนี้เนาะ
หม้องนี้ก็ได้หม้องโล่งๆ
ครับ การปลูกหรือว่าถ้าท่านผู้ชมที่เอาไปปลูก
ปลูกได้เลยบ่ต้องใส่ปุ๋ยรองพื้น
ครับ
หลังจากปลูกประมาณ10 ถึง 15 มื้อเราก็รดน้ำซุมื้อหลังจากนั้นค่อย
ครับ
ให้ปุ๋ยจ้ะช่วงแรกที่ปลูกเราบ่ให้เขาขาดน้ำหลังจากนั้น15 มื้อเราสามารถให้ปุ๋ยได้ให้ปุ๋ยเดือนละ2เทื่อจ้ะ
ปุ๋ยนี่ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีสูตรเสมอทั่วไปได้เลยจ้ะ
ครับ
ถ้าปลูกในร่มก็สิต้นยาว แม่นสิงามแต่ถ้าปลูกกลางแจ้งก็สิเป็นคือจั่งของเรา
ครับ
ต้นบ่ได้สูงแรงแต่ว่าหัวขนาดหัวเขาสิเท่ากัน
ถ้าเอาไปปลูกกินแนะนำให้ปลูกในที่ร่มจักหน่อย
แม่นร่มรำไร
ก็สิ ครับก็สิอัตราการขยายตัวหรือว่าการเกิดก็สิดีกว่าแต่คันปลูกในพื้นที่แจ้งหรือว่าที่โล่งสิอาจจะโตช้าหรือว่าเจริญเติบโตบ่ค่อยดีนะครับเนาะ
โต
การให้น้ำ
การให้น้ำรดน้ำมื้อละเทื่อจ้ะ ถ้ามีฝนจั่งซี้ก็ท่าฝนไปเลยช่วงหน้าฝนก็สิสำบายแหน่ รอน้ำฝน
ครับผม
แล้วบุกนี่ก็สิช่วงต้นเขาสิเกิดมาเฉพาะหน้าฝนจ้ะก็คือช่วงเมษาถึงกันยาตุลา
ครับ ครับ
ช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งบุกนี่ก็สิล้มต้น
อ๋อมันสิเอียงโน้ม
แม่น มีหัวอยู่ในดิน
อ๋อครับเอามีฤดูพร้อม
มีฤดู ก็คือสิขึ้นต้นไม้ให้เรากินเฉพาะช่วงหน้าฝนจ้ะ
ครับ เอาเป็นพืชหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม
เป็นพืช ใช่
จะออกดีเฉพาะช่วงฤดูฝนแล้วช่วงที่ว่าแม่นฤดูเขาล่ะเฮ็ดอีหยังได้
ช่วงบ่แม่นฤดูเขา เราก็สิขุดหัวมากินจ้ะขุดหัวมากิน
ครับ
ขุดหัวมาทำแกงทำของหวานได้หมดเลย
ครับ
แล้วเปลือกที่เราฝานออกอะ เอามาฝังดินเพื่อให้เขาเกิดในหน้าต่อไปได้ ก็สิบ่ได้สูญพันธุ์ วนอยู่อย่างงี้ ขุดซุมื้อ
มีออเดอร์ซุมื้อ
จ้ะ
ช่วงนี้
ใช่ ช่วงหน้าฝนนี่เราก็สิขุดต้นพันธุ์ขาย
ครับ
ช่วงตุลาเราก็สิเป็นหัวแล้ว หัวสำหรับเฮ็ดอาหาร
ครับ ถ้าช่วงแถวๆนั้นก็สิขุดหัวขายอีกเที่ยบัดนี้
แม่นจ้ะ
<laughs> วนวนอยู่จั่งซี้รอบปีเลย
ใช่จะวน
ครับผม
วนรอบปีเลย
โซนนี้ที่ปลูกหลายปานใดครับน้องโกะ
สำหรับบุกหวานนี่ปลูกประมาณ3-4ไร่อะจ้ะ
3 ถึง 4 ไร่ถ้านับเป็นแถวหรือว่านับเป็นต้นนี่ประมาณจักต้นนี่
โอ้ เป็นแสน
<laughs> ครับเหมือนกับสิมีบางแน่บางนี่น่าจะเป็น
เราขุดไปแล้ว
เฮาขุดขายไปเนาะครับเนาะแล้วก็สิมีโซนที่เต็ม ปัก2 เดือนก็สิเริ่มขึ้นมาจั่งซี้มีฤดูการปักก็คือช่วงนี้แหละเนาะ
แม่น ช่วงต้นพันธุ์นี่เราก็สิขยาย เขาสิเกิดมาช่วงเมษา
ครับ
ช่วงนี้เราจะเริ่มขายต้นพันธุ์แล้ว ให้ลุงให้ป้าเพิ่นสิซื้ออยากไปซื้อไปกินไปแกงไปปลูกไว้จั่งซี้นะ
ครับ ของเฮานี่หลักๆนี่ก็สิเป็นการปลูกเพื่อที่จะเก็บพันธุ์ขายแม่นบ่ครับ
ใช่ เน้นเก็บพันธุ์ไปก่อน แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คืออยากปลูกให้เป็นไม้อาหาร แต่ว่าตอนนี้พื้นที่เราจำกัดอยู่ เรายังปลูกได้บ่ทันได้หลายจ้ะ
อืมก็
ก็เลยเป็นช่วงต้นพันธุ์ไปก่อน
ครับ
แต่ว่าเราก็มีแผนขยายอยากให้มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเป็นไม้อาหาร คุณลุงคุณป้าสามารถซื้อไปกินได้
อืม ครับเน้นคือมีแผนว่าจะเฮ็ดเป็นพืชอาหารสามารถเก็บคือจั่งเก็บผักบุ้งอิหยังซี้แม่นบ่ได้นำแต่ว่า
แม่นแม่นแม่นจ้ะส่งตลาดได้จั่งซี้นะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเท่าที่ปลูกนี่ก็ยังบ่พอขายนะครับเท่าที่ออกกับน้องนะ มื้อหนึ่งนี่เท่าใดก่อเป็นพัน
เป็นพัน ป้าเลามาขุดไปแล้ว
เราไปขายจั่งใดครับคืออันนี้สงสัยนะเพื่อท่านผู้ชมอยากรู้
ของหนูนี่สิเป็นช่องทางการเพจ ตอนนี้ตลาดยังเป็นตลาดออนไลน์อยู่จ้ะเพจก็เราสิเฮ็ดเป็นชุดขาย
ครับ ครับเอาไปโพสต์จั่งซี้บ่
แม่นจ้ะชุด10 ต้น
อ๋อ
10ต้น330 บาทรวมส่งประมาณนี้จ้ะ
ครับ ถ้าหลายกว่านั้นล่ะน้องโกะหลายกว่า10ต้นล่ะขายจั่งใด
เราสิมีชุด20ต้นนำจ้ะ20ต้นนี่สิ600
20ต้น600
ใช่20 ต้น600ปลายทางก็มี
อ๋อ บ่ เก็บปลายทางนำ
แม่นจ้ะ
20ต้นแล้วส่วนมากเพิ่นซื้อรุ่นใดหรือแบบ300หรือ600
ส่วนมากเพิ่นก็ซื้อรุ่น10ต้นแบบทดลองไปก่อนก็สิมีลูกค้าที่แบบว่าซื้อ10ต้นไปแล้วเขาเจ้าปลูกติดเขาเจ้าว่ามันงามเพิ่นก็สิกลับมาซื้ออีก 20ต้นจั่งซี้นะ
อืม อืม อืม
จ้ะ
10ต้นนี่สมมุติเอาไปปลูกมันสิได้หลายปานใดนี่
มันได้กว้างเดะสมมุติเราปลูกระยะห่างฟุตหนึ่ง
ครับ
ฟุตหนึ่งนี่เราก็ปลูกแยกแยกแยกไปเขาก็สิเกิดต้นใหม่ออกมาเขาสิเกิดเป็นกอแบบเนี้ยเหมือนเราเกิดปลูกต้นหนึ่งเขาสิเกิดเป็นกอให้เรา
อืม สิเกิดเป็นคือจั่งอันที่เราเห็นอยู่ทางหน้าเนาะเป็นพุ่ม
แม่นเป็นพุ่ม
ครับแล้วก็กว้างถ้าสมมุติแนะนำให้ปลูกนี่สิปลูกกว้างคูณยาวประมาณเท่าใด
ห่างกัน1ฟุต 30-60 เซน
30 ถึง 60เซนก็คือระยะที่แนะนำปลูกกว้างคูณยาว
แม่นจ้ะ
แม่นครับกว้าง30คูณ30ก็ได้
เราปลูกใส่กระถางก็ได้
ครับ อืม
ปลูกต้นละกระถางกระถางไปแต่ว่าถ้าปลูกในกระถางมันสิจำกัดพื้นที่หัวของเขา
ครับ อ๋อครับ
จ้ะ บางคนก็ปลูกประดับข้างบ้านหน้าบ้านแฮ่งหลายปีนะต้นใหญ่เท่าขาเราจั่งซี้
อืม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากเอาไปปลูกเบิ่งปลูกโชว์ปลูกใส่กระถางก็ได้หรือว่าใส่เข่งใส่หยังก็ได้เนาะครับ
ปลูก แม่นๆๆปลูกใส่เข่ง
แต่ว่าคัน ปลูกเพื่อที่เป็นอาหารหรือว่าไปปลูกไปกินจั่งซี้ก็ต้องมีพื้นที่จักหน่อยจั่งพี่เอาไปปลูกจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
มันโดนปานใดมันสิได้จั่งสิได้กินจั่งสิเริ่มเก็บกินได้
ช่วงปีแรกนี่เราก็สิปลูกไปก่อนแล้วปีที่สองสิเริ่มได้กินจ้ะปีแรกนี่ก็ปลูกแบบนี้เราสิต้นใหญ่ขึ้นมาแต่ว่ามันบ่ได้พอแกง
อืม
ปีสองน่าจะเริ่มกินได้สำหรับบางคนเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นดูแลดีเนี่ยช่วงสิ้นปีเราสิมีหัวประมาณ1กิโลขึ้นไปดูแลดีก็คือให้น้ำให้ปุ๋ยเดือนละสองเทื่อรดน้ำซุมื้อบ่ให้มีหญ้าช่วงสิ้นปีช่วงประมาณธันวาเราสิขุดหัวเขาขึ้นมากินได้หัวเขาสิมีขนาดประมาณ1กิโลจ้ะ
ครับ อืม ครับก็คือกินหัวได้แต่ว่าก้านแต่ว่าต้นนี่ทันได้กินได้
กินหัวได้ก่อน แม่นต้นสิได้ปีที่สอง
ต้นนี่ต้อง 2ปีนะครับถึงสิกินได้แล้วหลังจากนั้นก็สิเก็บได้เรื่อยๆเนาะในช่วงฤดูที่สามารถเก็บได้นะครับ
ใช่ แม่นพอฮอดหน้าฝนปุ๊บเราตัดต้นหนึ่งมาแกงมันก็สิมีต้นใหม่เกิดมาทดแทนกัน
อืม ครับ
ก็คือวนกินอยู่แบบนี้เรื่อยๆจ้ะ
ณปัจจุบันนี้เราสามารถขุดหรือว่ามีออเดอร์ประมาณเท่าใดครับต่อมื้อนี่
ต่อมื้อหนึ่งสิประมาณ500ถึง1,000ต้นจ้ะ
500ถึง1,000ต้น
ใช่
เอาสมมุติ1,000ต้นก็ได้เงิน30,000เพราะว่าต้นละ30บาทนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ปาด <laughs> ได้ซุมื้ออีหลีบ่นี่
สลับบางมื้อห่าลางมื้อก็ได้ห่าลางมื้อก็บ่ได้จั่งซี้นะมันบ่ได้ได้ซุมื้อดอกจ้ะ
อืม ครับ ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณสองมื้อสามมื้อจั่งซี้
อ๋อรอบอาทิตย์หนึ่งนี่สิประมาณจักบาท
อาทิตย์หนึ่งถ้าเฉลี่ยก็สิขึ้นอยู่ประมาณ20,000ฮอด100,000ประมาณนั้น
<laughs> ปาด
ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์นี่ครับเอาจั่งซี้ต่อเดือนล่ะครับเคยจดไว้บ่
ต่อเดือนนี่บ่รู้เพราะว่าสิเฉลี่ยเป็นอาทิตย์จ้ะเพราะว่าเราเฮ็ดรอบ
อ๋อ
เราเฮ็ดรอบส่งเป็นอาทิตย์น่ะนะ
อ๋อครับ
แม่น ส่งอาทิตย์ละ5 วัน
ครับ ขายมาแล้วจักปีน้องโก้
สวนนี้เพิ่งเฮ็ดมาได้2 ปีจ้ะเข้าปีที่3
ปีที่3แม่นบ่ครับที่เริ่มขายได้เนาะ
แม่นจ้ะ ปีที่แล้วเราก็ขายเป็นหัวพันธุ์ไปก่อนเพราะว่าเรายังเฮ็ดต้นพันธุ์ได้บ่ได้หลายพอโอ้ขายหัวก็ได้ไปหลายอยู่ <laughs> ขายหัวหลายอยู่ปีนี้มาเราก็ผ่าหัวออกมาขยายแล้วขายต้นพันธุ์ไปให้
ครับ ขายต้นพันธุ์อีกเอาหรอระวังเอาหัวไปปลูกเอาต้นพันธุ์ไปปลูกมันแตกต่างกันจังได
มันสิเป็นช่วงเวลาของเขาต้นพันธุ์ไปปลูกเนี่ยก็คือช่วงหน้าฝนเราสิมีแค่ต้นพันธุ์เพราะว่าหัวเขาจะเริ่มฝ่อออกมาแล้วหัวนี่เราสิปลูกช่วง ตุลาถึงเมษาช่วงนั้นจะใช้หัวพันธุ์ปลูก
อัตราการเกิดก็คือกัน
เท่ากัน
อ๋อ
เพราะว่าต้นพันธุ์น่ะมันจะเกิดให้เรากินเฉพาะช่วงหน้าฝน
จังซี่นะครับแล้วแต่ฤดูคันฤดูนี่เอาต้นไปปลูกง่ายกว่า
แม่นๆ
แต่คันช่วงอันฤดูร้อนๆนี่เอาหัวไปปลูกก็ติดแต่สิออกดีก็คือช่วงนี้ปัจจุบันน้องโกเฮ็ดอีหยังอยู่ครับ
ปัจจุบันน้องโก้ก็เฮ็ดช่วยแม่แต่ว่าน้องโก้สิอยู่ฝ่ายขายจ้ะ
ครับ
ฝ่ายขายออนไลน์มากกว่าแม่เลาสิดูแลฝั่งนี้เราสิดูแลฝั่งขาย
ก็คือแบ่งกันชัดเจน
แม่น
ให้แม่เป็นคนเฮ็ด
จ้ะ
เป็นผลผลิตส่วนเฮานี่ก็นำผลผลิตไปขาย
แม่น
อ๋อแบ่งกัน
ต่อยอดให้มันขายได้มากขึ้น
เฮ็ดมาแล้วจักปีเลยที่น้องโก้เขามาเบิ่งนี่
เพิ่งเข้ามาเบิ่งได้ปีหนึ่งเพราะว่าโก้เพิ่งเรียนจบจ้ะแต่ว่าสวนนี้แม่เลาซื้อไว้2
ครับ
ปีแล้วก็คือซื้อตอนที่เราเข้าไปเรียนน่ะเลาก็เริ่มเฮ็ดเริ่มขยายพันธุ์ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับ ครับ วันนี้รู้สึกอย่างไรกับการมาเฮ็ดเกษตรในวัย20ต้นๆนี่
รู้สึกมีความสุขดีเพราะว่าน้องโก้เฮ็ดกับแม่มาตั้งแต่น้อยๆแล้วจ้ะก็คือมันสามารถต่อยอดได้มันก็มีความเป็นความสุขของเราได้อยู่กับเลาได้อยู่กับแม่ได้อยู่บ้านจั่งซี้นะ
ครับ เรียนจบมาคือว่าไปเฮ็ดงานถ้ามีคนถามมาสิตอบว่าจั่งใด
เรียนจบมาคือบ่ไปเฮ็ดงานติ
มุมมองเฮา
มุมมองเราเนาะเราบ่มักเรามักเฮ็ดเป็นนายคนมากกว่า <laughs> เรามักเฮ็ดเองจ้ะ
ครับ ครับ
มักเฮ็ดเอง มักอยู่บ้านมักเฮ็ดช่วยแม่อยู่กับแม่จั่งซี้นะ
ครับ
เพราะว่าอยู่หม้องนี้รายได้มันก็โอเคสำหรับเราก็มีความสุขแล้วเราก็มีวิธีมีทางต่อยอดไปได้อีกเราวางแผนไว้อีก5 ปี10 ปีมันสิเป็นจั่งใดเราวางแผนไว้แล้ว
ก็คือ
เหมือนตรงนี้เราก็วางแผนไว้แล้วว่าตอนนี้เป็นต้นพันธุ์อีก2 ปี3 ปีเราขยายเราวางแผนไว้แล้วนะ
มีแนวเฮ็ดอยู่เรื่อยๆแล้วก็รายได้ที่ตอบแทนมาก็ยัง
แม่น
ดีกว่าที่ไปเฮ็ดงานอยู่ก็เลย เลือกที่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ถ้าท่านผู้ชมอยากมาซื้อต้นพันธุ์จังซี่หรือว่าอยากมาสอบถามการปลูกบุกหวานเนี่ย ติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ก็สิเป็นเพจโกโก้ฟาร์มโทรและไลน์เบอร์ 0811837047 ค่ะหรือว่าผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งสวนก็อยู่บ้านนาสมโฮงอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาอาชีพสร้างรายได้นะครับการปลูกบุกเพื่อสร้างรายได้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการสร้างรายได้อาจจะเอาไปปลูกเพื่อที่จะขายต้นหรือว่าอาจจะเอาไปปลูกเพื่อที่จะขายหัวนะครับก็ลองติดต่อน้องโก้เขามาเบิ่งนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ที่ทางรายการอยากนำเสนอนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ทางรายการกับทีมงานเกษตรกรไทยสร้างรายได้ก็ขอบคุณน้องโก้นะครับเนาะสวัสดีครับ